มารอบหน้านี่ต้องให้สาวโมอ่อยเราให้มานั่งเคียงข้างแล้วแหละแบบนี้เนาะบอกไปเนาะ
จังว่านี่แหละแล้วแต่น้องโมนะอ่อยมาหรือว่าบ่อ่อยมากันบางเทื่อมามื้อหน้ายันบ่พอซ้ำเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเด้
เพิ่นไปแต่เช้าเนาะ
แม่น
มีมื้อหยุดบ่นี่ แสดงว่าแม่นแสดงว่ามื้อนี้วันหยุดเนาะ
วันอาทิตย์ แม่น
อืม
บางเทื่อมามื้อหน้ามื้อในวันอาทิตย์ก็ตั้งเทื่อเราอยากไปหาอยู่หากินก็
แม่นเราบ่ค่อยได้สาวโมบ่ได้ยินเสียงเราได้ยินแต่เสียงแต่เฮา
แล้วซะ บ่ได้กิน เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ทางพ่อทางแม่นี่ยังบ่ได้หาผู้เนาะ
ยัง
หาผู้แต่เอื้อย
แต่เอื้อยก็บ่ได้ขัดข้องหยัง
กับ น้องชาย ทางเอื้อยก็บ่ได้เว้าได้ว่าได้ใดว่าแต่มักฮักแล้วก็ให้หาเงินหาคำช่วยกัน
แม่นเอื้อยก็ได้เห็นผู้ว่าวอยู่บ่กิน
เพิ่นก็เห็นแล้ว
เห็นหน้าเห็นตาแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นจนปากน้ำเนาะจนเว้าน้ำแม่นบ่
เพิ่นจนปากจนเว้านำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่ามามื้อนี้ก็โชคดีเนาะบอกไปเนาะ
แม่น
เห็นผู้ว่าวเพิ่น FC เพิ่นอยากเห็นอยู่ก็อดใจรอเลยเนาะ FC แบบว่ารอบหน้าเพราะว่ารอบนี้เพิ่นยังอายกล้องอยู่รอบหน้าบางทีเพิ่นอาจสิมานั่งเคียงข้างกับอันสาวโมก็มีติดตามนำกันต่อไปเนาะมื้อนี้เพิ่นอาย
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกที่เพิ่นมาก็เห็นยูทูบเบอร์เข้ามาเห็นกล้องเข้ามา
แต่นี่เพิ่นก็ยังโอ้อยากแล่นปุ๊บเพิ่นว่ามันไผคือมาหลายคนแท้
<laughs> บ่ดอกเราก็ได้เนาะ
แล่นปุ๊บไปรี่พู้นแล้วอยู่หลังบ้านพู้นแล้ว
เฮ้ย
อันน่ะ
น้องปูปลา
ป้าโธ่น้องปูปลาแล่นรถกี่ว่าเสียงมันจะปืดปืดปืดมา
บ่ธรรมดาเนาะ
เนาะเพื่อนแม่น้องมีตัวน่ะ
โดย
แม่น้องมี
พี่น้องเดี๋ยวจะไปทักทายน้องปูปลาว่าเพิ่นมาลินนี่ประจำเนาะ
โดย
เดี๋ยวถ่ายคลิปสามโมก่อน
มาลินนี่น้องเพิ่นมาลินนี่ประจำน้องปูปลามื้อใดวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่น
แม่นถามข่าวถามข่าวก่อน และบัดนี้เจ้าก็สิอยู่เรือนเอาลูกนะผัวนี่สิไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
อ๋อ
บ่ย่านเราไปนอนค้างคืนอยู่พุ่นบ่มาบ่คิดฮอดเราบ่
อันน่ะค้างคืนบ่ได้ดอกเพราะว่าอยู่พู้นบ่มีบ่อนนอนเด้
บ่มีบ่อนนอนแต่เก่าเด้ซะเรานอนอยู่ไสซะ
โดย อันนี้ละนอนอยู่เรือนลาว
แต่เก่านะ
โดย
เราก็มานอนเฮือนเราพุ่นแหล้วเนาะบ่ไกล
อ๋อเราก็มานอนเรือนเราคือเก่าแหล้ว
ถ้าจะเราอยากมาพี่มันค่ำเนาะ
แม่นเจ้าสิไปหา
เลิกงานก็5 โมงเลย
เจ้าสิไปหาเราบ่ได้เด้บัดนี้เราขี่รถไปเด้
ย่างก็บ่ได้อีกบัดนี้เมื่อยอีกบ่ฮอด
ย่างก็ไปบ่ฮอด
คิดหนักแล้วบัดนี้
ถ้าเราบ่มานี่เฮ็ดได้ได
โทรหาก็บ่ได้บ่มีโทรศัพท์บัดนี้
แล้วเช้าก็เราย้านเจ้าไป แชตดินกับผู้บ่าว
เราเอาไปนำ
เราเอาไปนำ
แล้ว น้องโมคิดหนักแล้วบัดนี้ คันเราไปก็คันมีโทรศัพท์จังว่าเนาะเจ้าบ่มาบ่มื้อนี้คันว่าเจ้ามาก็ค่อยสิ
แม่น
แต่งแรงแต่งงานแต่งผ้าขาวผ้าหยังไว้ถ้ากินพร้อมกันบัดเจ้ามาจังซี่เนาะ
หา เออ กินฮอดแฮงสิไปหาก็บ่ได้รถก็บ่มี
แม่น
เออโต้
เว้าบ่ได้เด้บางเทื่อ
ได้แต่นั่งคอยท่า
แม่น
อยู่ในเรือนนี่แหล้ว
คอยทางฟังเสียงรถแล้วคันนั้นก็บ่แม่นคันนี้ก็บ่แม่นมืดเข้ามืดเข้ารถเอาเด้อบาดนี้ก็วนก็ว่าแล้วบาดนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืม
เนาะจักสิว่าได้ใด
คือว่าทางสาวโมนี่เราเชื่อใจผู้บ่าว เนาะ
โดย
จั่งใดเพิ่นก็สิมาแล้วอะ หาแล้วลูกเมียเราอยู่เรือนเนาะ
แม่นอยู่หักบางเทื่อเพิ่นเลิกค่ำจังซี่เนาะ
เพิ่นก็นอนอยู่เรือนพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นยันมือมามือบ่ได้มาจังซี่นะ
บางมื้อ
ก็บ่ได้ว่าแนวใดที่ยัน
เจ้าสิร้ายเพิ่นบ่ อ๋อ บ่ร้ายเด็ดขาดเรา
ยันว่าย่างไปนำเอารถมาเมียนรถ
แม่นสมมุติว่า
จังซี่
เรานอนอยู่พุ่นมื้อใดนอนอยู่พุ่นนี่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ก็ย่างไปหาเพิ่น
ย่างไปหาเพิ่น
ป๊าดโธ่ ป่านนั้นพุ่นน่ะ ไกลเด้เพื่อสิฮอดนะ
<laughs> เออขี่รถยังว่าชอ
คันขี่รถนะ2 ชั่วโมงผู้ขี่รถนะ
<laughs>
ย่างนี่จักชั่วโมงเอาอุ้มมันน้องน้ำมนต์ไปนำนี่เอาเจ้าว่ะ
อืมคิดถือว่าความรักมาแรง
เนาะ
ย่างบุกไปโลด
ย่างไปหา รถแถวนอกนี่บ่ได้ว่าย่างไปเลยรถ
ย่างไปเลย
โอ
ย่างไปเลยรถ้
บ่ธรรมดาแล้ว เจ้าเคยเจ้าเคยย่างไกลบ่
ใจแท้เจ้าบ่
โดย
เราเคยเด้บ่คำไผ
สิบ่เมื่อยบ่โทบ่น้องโมเพื่อฮอด
เอาตอน วางติดหลังนี่เราย่างจนฮอดหลักเก้า
ย่างไปนี่ได้อุ้มลูกนี่ได้
โดยอยู่ชะลอ
งูใช่โลอันนี้พี่น้อง
ล้อนั่นล้อลำน่ะ
จนฮอดลักเก้าพุ่นนะ จักชั่วโมงฮอดผู้จากนี้ไป
คันย่างบ่ได้พักก็ฮอดไว
จะไปมื้อนั้นนี่ พักนำบ่
บ่
บ่ได้พักเลย
ย่างเลย
จะออกจากบ้านนี่จักโมงก็จะออกจากบ้านนี่
ออกแต่เรือน7 โมง
ฮอดพุ่นเด้
ฮอดบ้านธาตุนี่ประมาณ เราก็บ่รู้เดะเพราะว่าบ่มีหมู่
ฮอดบ่เที่ยง
บ่ฮอดดอกบ่คำไผบรรทัดใกล้ๆนี่เนาะ
ตะเวนเที่ยงบ่
โดย
ย่างไปนี่
8-9 โมงเนี่ยเนาะ
ไปก็ถือว่าธรรมดาบ่ไกล
จากนี้ออกฮอดทางดำเด้บัดนี้เอา
แต่ว่ามันล้ำ กิโล
หรือว่าลัดไปอันพี่บ่ดงบางยางบางหญิงพี่บ่หรือว่าออกไปทางดำเลย
ไปทางนั้นแฮ่งไกล
ไกลบ่ทาง
ย่างออกไปทางดำเลย
โดย
จากอันบ้านนี่ไปออกไปฮอดปากทางดำนี่ก็ เพ้นแล้วข่อยว่ามีได้ยันเที่ยง
แม่น
12 โมงนะ
ถ้ามีเงินก็ใครอยู่
บางเทื่อก็ขอขี่รถมาไปนำเขา
พอรถใหญ่นี่ก็
อืม
ขอขี่ไปน้ำเพิ่นเนาะไปลงวางนั่นวางนี่บางเทื่อเพิ่นก็จอดถามอยู่ว่าไปซ้ายลง
ผู้ใจดีเพิ่นก็ให้ขี่ผู้ใจบ่ดีเพิ่นก็กายเลยแม่นบ่
โดย
เฮาบ่ปากนำ
โอ้ สิทำนองนี้เด้พี่น้องเอ้ย
ก็มีอยู่บ่อันผู้ให้ขี่กะ
พอแพทย์คิดว่า
ก็มี
หลายเนาะเพราะว่าคนมีน้ำใจเด้
บางเทื่อก็เพิ่นคุ้นหน้าคุ้นตาแน่เนาะเพิ่นคุ้นเพิ่นก็เห็นก็ถามไปซ้ายไป
อืม
ก็จะไปหั่นไปลงวางนี่เจ้าบ่ขี่นำบ่บางเทื่อก็
แม่น
เพิ่นผ่านทางนั้นเพิ่นเอิ้นถามเนาะ
โดยสารเพิ่น ถือว่าพากันมาอยู่พี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
แม่น
เรือนชานก็มีบ่อนพักบ่อนเซาฟืนไฟ น้ำในก็ถือว่าสะดวกสบายเด้นี่รถรางใช้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้ อืม
เพราะว่าอยู่พุ่นก็ สบายใกล้มองเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางเงิน ผู้บ่าวเนาะบัดมาทางนี้บัด
แม่น
คันสิป้าไปก็เพื่อนก็หลังบ่ใหญ่เลย
แม่นแม่นแม่น
นั่นนะ
หลังบักใหญ่
โตพี่น้อง
ปีโทรเข้ามานั่นเนาะถ้ามาแต่เช้านี่บ่พ้อเลา
แม่น
ก็มาค่ำเราหาสิมา
มาฮอดได้แล้วบ่2 ชั่วโมง หรือหากมาฮอดนี่พอไม้มานี่รถ
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอด
อ้ายมาหน่อยหนึ่งก็พอดี อันเจ้ามาหน่อยหนึ่งพอดีอ้ายมาบ่
โดย
อืม
เจ้านี่เชื่อใจผู้บ่าวนี่100%เนาะเราบ่ตัวบ่
โดย
บ่ตัว
บ่ตัว ฮักแท้
หักแท้อหลีซะเนี่ยคบกันมาจักเดือนแล้วกับเพิ่นนี่คือมั่นใจแท้
3 เดือน
3 เดือนแล้วโอ้บ่ธรรมดา
90 มื้อแล้ว
เอาสิมื้อเลย
แม่น เวลา
อื
พิสูจน์ 90 มื้อแล้ว
ม
น้องโมมั่นใจ100% ว่าทางอ้ายละน้อย
แม่น
บ่ปะ บ่ตัวเพิ่น
บ่ บ่ตัวเพิ่น โทรศัพท์ก็ได้จับเบิ่งอยู่บ่
ก็ได้ลิ้นอยู่
ยังอยู่บ่โทรศัพท์เจ้าน่ะ
เด้
ได้เล่นอยู่เนาะ
เด้อยู่ลาว
โอ้ยันว่าเรา ซ่อนเบอร์ผู้สาวสักหน่อยไว้
บ่
บ่มีเนาะเจ้าขอตรวจเบิ่งแล้ว โอ้เราเช็กเบิ่งแล้วในโทรศัพท์นะ
โอ้ยเราก็เขียนนั้นไว้ใช้เจี๊ยบผู้
โอ
แล้วเราก็โทรหาแหละ
เขียนเบอร์นะ
เอาฉันจะว่าซ่อนบ่
<laughs> เจ้าเว้าไอ้แต่ก็เว้าหยอกเด้อ
เนาะ ว่าหยอกน้องโมซื่อดอก
แม่นบ่แม่นสิเจ้าสิให้กับผู้บ่าวเด้
ถึงสิเว้าจังไดเราก็มั่นใจอยู่นะน้องโมน่ะ
แม่น
อันคำว่าเฮาจะมี เฮ็ดให้เราอัน แบบ ปั่นป่วนใจเราบ่ได้ดอก
แม่น
ความหักเรามันเต็มเปี่ยมมหาศาลบุ ว่า
เออ
คันคิดเบิ่งแล้วย่างไปหากันยังย่าง
สุดยอดเนาะไผเนาะ
สุดยอด คือเฮานี่แล้วแหละ
แล้วเลยบอกกับไผยอมบ่
ยอมข่อยนะ
ยอมอีหลีพี่น้องพ่อแพทย์ก็ได้
ย่างพร้อมยู่ลูกนำบนยู่บน
ถือว่าความฮักมาแฮง
รอนี่ก็ บ่แม่นน้อยนักรอนี่ก็บ่แฮงได้ข่อยนะ
พ่อเพิ่นก็อุ้มลูกเนาะ
ป้าป้าป้าว่าทางนั้นก็ดี
ต่อหัวลูก พี่น้องเอ้ย
เนาะ หักแพงกันอยู่ใดอันนี้นะ
ฮักแพงกันเด้นี่ตามเบิ่งก็ได้ โอ้
ผู้หายากใดเนาะลูกบัดบ่อยาก ขึ้นเทิงมันห้องกูกวกอยู่ ดีใจอยู่บ่อันผู้บ่าวมาบ้านมาเฮือนนี่
ดีใจ
ดีใจอยู่
อันนี้มื้อนั้นเราว่าสิไปเคลียร์ให้ ถามเบิ่งว่าแล้วก็ไปอีหลีเนาะ
ไปเมื่อวานนี่
ถือว่า แม่นตัดสินใจไปอีหลีที่ข่อยเข้ามามื้อนั้นน่ะนะไปถามเบิ่งผู้บ่าวสิเอาแนวใดแล้ววะ
แม่น เพิ่นติดรถบ่ได้เพิ่นล้างรถเมื่อวานนี่สั้นน่ะบ่ทัน
อื
หัวเทียนมันถึงน้ำมันติดบ่ได้กระสั้นไหนข่อยมาบ่ทันเมื่อวานนี่เพิ่นกำลังจะออกไปเลยื
ม อืม อ ม
ติดรถบ่ได้ ก็เลยมันแห้ง
ผู้บ่าวเปิดเพลงเด้อ
มันแห้งมันหยังก็เลยติดได้หั้นนะบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยได้ไป
อืม
หากนมาพอหันแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือเราว่าอยู่เราว่ายันเป็นมื้ออื่นตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายน้องโมเพิ่น
ก็แม่นความเราเว้าอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลบ่ได้เข้ามาบ่
มื้อนี้บ่ได้มีไผเข้ามาบ่มีแต่ชุมอ้ายนี่บ่
โดยเพราะว่าเฮาก็มาฮอด
อืม
มีหลายอันฮอดหลายอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
มาแล้วจั่นบ่ครบเจ้า
แม่ยันบ่เห็นเนี่ยเขาเจ้ากลับ
แม่น
นะ
เขาเจ้ากลับมาบ่พ้อเด้
คือสิ หลายคนที่ออกมานะ
อืม
มาหาน้องโมนี่ น้องโมนี่ผู้บ่าวมา ฮอดบ้านแล้ว
เพราะว่ามาถึงบ้าน
เดี๋ยวนี้ฮะ มาถึงเฮือนแล้วดีใจ มีแฮงยุๆบัดนี้
แต่ว่าแม่ยังบ่รู้เนาะ
โดย
แต่เอื้อยกับน้องชายนี่หาพูดแล้วเนาะเห็นแล้วได้เว้ากันแล้ว
อืม รับรู้แล้ว เอื้อยนี่ก็ บ่ได้ขัดข้องหยังถ้ามักฮักกันก็ได้
คันพ่อแม่ฮู้นี่เพิ่นสิบ่ฮ้ายบ่เพิ่นสิบ่เว้าว่าเจ้าบ่ ยันว่า
บ่เนาะ
คือบ่อันพามาหาพ่อหาแม่ก่อนจังซี่
อืม
ยังบ่ทันได้เมือเพราะว่ามาทางเมืองหวะเด้
มาทางบึงวะ บึงวะ
เพราะว่าลูกก็มีพ่อมีแม่ได้คือบ่พามาหาพ่อหาแม่แน่บางยันว่าพ่อแม่เพิ่นน้อยใจเนาะ
อืม
หากเพิ่นก็บ่เว้าดอกคันว่าลูกมักฮักกันแท้เนาะพ่อแม่ก็จะให้ ลูกเป็นเฮือนเป็นหังเป็น รักเป็นฐานนั่นแหละเว้าแล้วกันเนาะ
โดยเป็นหัง
เป็นหัง นกหังหนูนี่ได้
ว้าย
พันเข้ากันคักมาคักอยู่นำกัน
บอกไป พันกันอีก
จนว่า ง่ายชุดชั่วอายุแล้ว
ว้าว
ชุดยอดอัน
เด้อ
ชุดยอดทองกระบอกยอดเพชรพู้นแล้ว
โอ้ย
เพราะ
อืม
ต่างคนต่างฮักกันก็มันก็อยู่นำกันได้เข้าใจกันเว้าหยังก็ ปรึกษากันมีเวียกมีงานมีเรื่องมีราวมีปัญหาหยังก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขเนาะ
แม่น FC เพิ่นก็เม้นมาหลายเด้เชิงสาวโม ย้าน ไปกันบ่รอดย้าน ถูกตั๋วถูกหลอกหั้นนะเป็นห่วง
แม่น บางคนก็ว่าอันอย่าพาให้น้องหมู่นี่ เอาน้องเพิ่ม ให้น้องคนนี้อันใหญ่ก่อนว่าซั่น
อันนี้คือกันเนาะ
แม่น
คอมเมนต์คือกัน
ย่านว่าเดี๋ยวสิบ่กุ้มกันเดี๋ยวก็สิ
แม่น
แตกอีก หั่นนะ
<laughs>
เพิ่นก็
แม่นแต่อีก
ลูกก็แล้วแตกมาอีก
โอ้ <laughs>
หั่นนะ ลูกแตกมาอีกแล้วย่านว่าบ่กุ้มบ่หุ่มกันแล้ว
อ๋อ
ย่านมันยาก
อื
เพิ่นเว้าแนวนี้นะ
ม บ่ดอกเนาะ
โดย
เจ้าก็ได้กินหือกินยาอยู่บ่
กินอยู่
อันนี้แล้วก็กินอยู่ พี่น้องเนาะ แต่เราก็ยังรู้จักวิธีเด้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เราก็กินยาคุมกำเนิดอยู่ FC เพิ่นเป็นห่วงเด้นี่ก็ ก็ตามที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะบอกกันไป
แม่นเพิ่นก็บ่ฟ้าวอยากให้อัน น้องหมู่นี่เอาน้อง
มีน้อง
ง่ายหั้นนะเว้าได้ก็ดี
แม่น
ให้น้องอันคนให้น้องน้ำมนต์นี่ใหญ่ก่อน
น้องมุนใหญ่ก่อน
เพราะว่าตอนนี้ก็น้องยังน้อยก็
ข้าวน้ำก็มีกินอยู่บ่นี่เนาะ
เหลือน้อยเดียวแหละ
ข้าวยังเหลือหน่อยนึง
โดย
ก็ยัง
ยังได้มาบ่จัก 2-3 เทื่อ
พอได้มาอยู่เนาะ
ก็พอได้มาอยู่
พอได้มาอยู่จัก 2-3เทื่อพี่น้องเอ้ยบ่หลายเนาะ
อ๋อ
โดย
ก็บ่หลายหวดมวยก็ไว้ในนั้นนะบ่มวยก็ได้ หวด
โดย
เออต่อ บ่ห้อยไว้ผู้หลังตู้หลังหยังพู้นเนาะ
<laughs>
<laughs> เราไว้แบบ นั้นโลดเด้เรายาใส่เราก็ไว้แบบนั้นแบบเท่ๆโลด
ในที่สุดน้องหมูก็ บ่แม่นข่าวปลอมไดอันที่ว่าน้องหมูนี่ สิเอาผัวนี่ฮะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
แม่น
สาวโมรอคอย พาผู้บ่าวมาถึงบ้าน
มาถึงบ้านถึงเฮือนเลย คนแรกบ่น้องหมูที่ เจ้าพามาบ้านมาเฮือนหลังนี่
โดย
คนแรกเลย
คนแรกแล้วเพื่อนหาสิแล้วว่าไป <laughs> เดี๋ยวจังได้อย่าเพิ่นหลักมาเนาะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นลักมานอนในตู้มันหยังมาก่อนฮะ
บ่
บ่มีเนาะ
คนนี้เจ้ารู้จักเราอยู่ไสอยู่จั่งใดนี่รู้จักแบบใด
อยู่ในเฟซ
เห็นกันในเฟซ
รู้จักใน Facebook นำเมือบ้านเลย
โดย
โอ้
อารมณ์ดี
ห้องนี้
ลาลาลา หมอนลงแน่
บ่แม่นเป็นนักห้องเก่าบ่นี่ฮะ
เสียงดีแท้เนาะ
แม่น
เออสาวโมยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอยู่เด้เนี่ย
แต่ว่าเราเคยไปนำพวกวงดนตรีจักบ่เราเคยไปบ่เราคือสิมาฮ้องเพลงเนาะเขาว่าเนาะ
เออคือม่วนแท้
แนวนี้จักน้องโมอยากมักนี่
ฮ้องเพลงหยอกเนาะ
แม่นฮ้องเพลงกล่อมสาวหยอกสาว
อาโต
ได้ยินแต่เมื่อก่อน
ฮ้องเพลงหยอกสาว
ได้ยินแต่ว่าเออฮ้องเพลงหยอกสาวเนาะเจ้าว่าซั่น
ยอด แม่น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 
มาบัดนี้บัดเห็นทางงานผู้บ่าวน้องโม
แม่นแม่นแม่น
บ่าวหลาน้อย เสียงเพิ่นก็จะดีอยู่แล้วเนาะ
เสียงดีแล้วอาโต
เราก็เคยฮ้องเพลงหยอกเจ้าอยู่บ่ตอนเจ้าไปหาตอนกำลัง
คือ
in love กันนี่
ฮ้องเพลงได้บ่ไผ
ตรงนี้ยังมีชวนอยู่เนาะ
แม่น
ส่วนหลายเราจะมักฮ้องเพลงหยังใช่เจ้า
เพลงนี้
เพลงนี้
เพลงนี้เพลงยังบ่ไผเพลงนี้บ่ฮัก
ใช่ว่าสร้างเขาบ่
ใช่ว่าสร้างเขา
ใช่ว่าสร้างเขาบัดพอเห็นเขาบัดแล่นก้นน่ะต้อย
<laughs>
หั่นน่ะมันก็เปรียบเทียบได้หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เรื่องของเพลงนี่ก็
พอได้เราแต่เงิน
บางเทื่อก็
ยึดโทรศัพท์ไว้ใช้ว่าสร้างเขา
ถือกับ แม่นถือกับชีวิตเรา
อ่าจบ
หั่นนะ เขาเว้าปากว่าว่าจะสร้างเขาบัดพอเห็นเขามาบาดปลาฮอดผู้ตรงนี้
มาฮอดผู้ทางนี้ไปหาเขาอะละ
แม่น เอ
โอ้บัดนี้ก็สิมาอยู่พี่แหละรถรางก็สิใช้อันนี้เนาะสิขี่ไปเวียกก็คือน้องโมนี่ไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้ไปไสก็ต้องย่างเนาะก่อนเราสิมานี่เด้ถ้าเรามาเพิ่นได้จั่งได้ขี่เนาะ
อ
โดย
เออเพราะว่ารถมีอัน
คันเดียว
คันเดียวเด้เราขี่ไปเวียกแล้วก็แล้วถ้าเรามาพุ่นแล้ว
คันแน่นอนกลางคืนนี่ก็ต้องได้ย่าง <laughs> ไปไหนก็
แล้ว ได้ย่างบ่มีรถ
ปาดโธ่
พอรถเราก็สิเอาไปใช้
แต่ว่าบ่เป็นหยัง น้องโมนี่เคยย่างมาแล้ว
แม่น
ฮอดหลักเก้าหลักสิบพู้
ทนได้ครับนี่
จิ๊บ
เพื่อคุณโอ้
เพื่อคนฮักเพื่อ
เพื่อคนฮักของเรา
อนาคตนั่นแหละเราก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะไปหาเงินหาคำบ่แม่นที่ว่าไปลิ้นแซ่ๆซ้ำๆนึงว่าอันนี้ไปเฮ็ดเวียก
ไปแซ่ๆช้ำๆไปขึ้นเฮือนสูงลงเฮือนต่ำ
คำว่าไปลิ้นไปเที่ยวไปบ่มีเหตุมีผลนี่ห่วยมานี่บะยันถึกก้อยพานอยู่ดอก
โดย
คันแบบนั้น
เอ้ามาจากไหนบอกไปหลายนาทีละ
พอประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ดีเดี๋ยวเพิ่นก็หากสิมาบางเทื่อเพิ่นมาฮอดบ้านฮอดเรือนก็ยังบ่ได้อันปัดกวาดมันยังหกยังเหืออยู่ก็มีหั้นนะพ่อแพทย์เนาะ
โดย แม่น
ก็สิพอประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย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 
ก็ขอขอบอกขอบใจนำทางน้องโมเพิ่นเนาะที่สละเวลามานั่งโอ้นั่งร่วมนำแล้วก็ขอขอบคุณนำ FC เบิดทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะ
แม่น แม่น
สำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปอ่ะสบายดีเด้อน้องโม
สบายด
โดยสบายีดีสบายดีเนาะ
สบายดี
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็คือทางน้องโมเพิ่นนี่ก็เอาทางอันผู้บ่าวเนาะ ชื่อเพิ่นหล้าน้อย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มา ພໍຮອດບ້ານຮອດເຮືອນນ້ອງໂມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຫາກໍມາຮອດເນາະ ທາງບ່າວຄຳໄພກໍໄດ້ໄຖ່ຖາມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນກໍວ່າແມ່ນ ໂດຍເພິ່ນວ່າເປັນຜູ້ບ່າວຂອງນ້ອງໂມແທ້. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼຢູ່ພຸ້ນນະ. ໂທ້ ຍິ້ມເປີຍໆ <laughs> ຄືຊິແມ່ນເລື່ອງຈິງຢູ່ດອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມີແຕ່ລໍລຸ້ນລໍຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າຄວາມຮັກຂອງນ້ອງໂມນີ້ເພິ່ນຈະລົງເອີຍອອກມາສຸດທ້າຍອອກມາແບບໃດເນາະ. ກໍຄືວ່າຕອນນີ້ກໍທາງເອື້ອຍກໍຮັບຮູ້ນຳແລ້ວ ຍັງແຕ່ທາງພໍ່ກັບແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕໍ່ໄປກໍຄືຊິຮູ້ເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍທາງບ່າວເອງກໍຊິຂໍຕົວລາກັບບ້ານກັບເຮືອນສາກ່ອນເນາະ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.